วันนี้ป๊าป๊าทำอะไรให้กินจ๊ะหนูนิชา
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ โอ้โห นี่ไปดู YouTube มานี่ไก่ล้วนๆ เลยนะครับพี่น้อง โอ้ น้ำซุป น้ำซุปก็มี โอ้ แล้วเราก็หุงข้าวขึ้นมาด้วย ชุบใส่น้ำมันไก่ น้ำมันหมู อะไรไม่รู้ มั่วตัวไปหมด โอ้ สนุก นี่มาดูนะครับ ไก่ลงมาต้มก่อนนะจ๊ะ เออ เอาน่องมาหนึ่งสองน่อง อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย แล้วก็เอาข้าวไปคลุกกับน้ำมันไก่แล้วก็น้ำมันหมู แล้วมาหุง เป็นไงน้องนิชา รู้สึกว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ ดูในรูปพุงหน่อยสิ หลังจากพ่อมาอยู่ด้วย 1 ปี พุงนิชาเปลี่ยนไป ว้าย ดี ช่วงสงครามยูเครนรัสเซียต่อไป ถ้าเกิดว่ามันหนักมาก ละลายไปกลายเป็นสงครามโลก นิชามีไขมันไว้ตุนละ เนี่ย ใครอยากมากินก็มานะจ๊ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน นี่น้ำจิ้มเราทำเอง ใส่กระเทียม ใส่ขิง ใส่อะไรไม่รู้ มั่วตัวไปหมด โอเค
ถ้าต่อไปข้าว แบบ หนูจะบอกนะ ถ้าเรามีข้าว 1 ล้านกระสอบ แล้วอัดไว้ในห้องนี้ห้องเดียว ก็เต็ม พอเต็มเราก็สามารถเอามานู่นนี่
มาช่วยคนนะ คนจะลำบากต่อไปเนี่ยนะ โอเค
พ่อแม่แบ่งให้คนที่เรารู้จักและเขาทำดีกับเรา และหลังจากนั้นอีกส่วนหนึ่งเราก็เอามาทำข้าว เพราะว่าถ้าไม่มีแกงเราก็กินกับอันนี้ได้อร่อย หนูคิดว่ามันอร่อยนะ
คนไม่รู้จักเราก็แจก คนไม่ดีกับเราเราก็แจก เพราะว่าจะได้มาเชื่อพระเจ้านะลูกนะ โอเค อันนี้แหละทุกคน พระเจ้าอวยพร
แล้วก็ในตรงของข้าวเราจะแปะว่ามาเชื่อพระเจ้ากันด้วย
<laughs> โอเค แค่นี้แหละ พระเจ้าอวยพรจ้า สวัสดีจ้า